ครับสวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงเล่งระยายเตือนครับ วันนี้ก็มาพบกับ หนุ่มทองแดงอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ขึ้นมาบนสวน ขึ้นมาทางป่า วันนี้ก็เป็นเช้าหยุดก็เลยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ขึ้นมาถางเนี่ยก็ถางได้ ไวนิดหน่อยแล้ว ถึงวันนี้ จะมา สาธิตวิธีการ เบิกหน้ายาง ให้ดูแล้วก็ วิธีการตกแต่งว่า ตัดอย่างไร ให้หน้าต่ำหน้าสูง ในลักษณะ ให้เพิ่มความลาดชันหรือว่าให้มัน ทานขึ้นหรือว่าลาดชัน เดี๋ยววันนี้ก็เอาต้นยางต้นนี้เป็นตัวอย่างนะ เพราะจะไปใช้ต้นยางที่เป็นต้นอ่อนก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวหน้ามันเสียหมดถึงนี้ตอนนี้ก็เป็นยางที่ ก็เรียกว่า มันเป็นโรค มันไม่ออก หรืออย่างหนึ่งก็เรียกว่ามันตายนึ่งตั้งแต่เล็กๆหน่อย ตัดตรงไหนมันก็ไม่ออก ออกก็เพราะว่านิดๆหน่อยๆเป็นยางไอ้โถนตัวนี้ ยี่ห้อไอ้โถน แต่ก็ มา คือสมาชิก ที่ได้ถามมาว่า เขาตัดยาง24อยู่24นี้น้ำจะแข็งเปลือกจะหนา ยางก็ ออกก็พอใช้ได้เปอร์เซ็นต์ดีตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดู ลักษณะการเบิกหน้า ลักษณะการเบิกหน้า เราก็เอาประมาณหน้าอกนะ วัดหน้าอกของตัวเองก็คือ ดูลักษณะต้นแล้วก็ วัดขนาด เบิกหน้าก็เนี่ยคืบเดียว คืบนึงประมาณคืบนึง แล้วก็ตั้ง45องศา ประมาณคือตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ คืบนึง45องศา แล้วก็ ขีดหลังก่อน เขาเรียกว่าขีดหลังก่อน แล้วก็ขีดหน้า ขีดหลังขีดหน้าเสร็จมาร์กเสร็จ เราก็ทำการตั้งจุดข้างหลังนี้ก่อนเลย ตั้งจุดข้างหลัง แล้วก็ซอยมา นี่คือใช้สองมือในการซอย โอเค เมื่อได้ในลักษณะนี้ เราก็ใช้ลิ้นยาง ตอกเข้าไป เพราะว่าเราตอกเข้าไปแล้ว ทีนี้ เช้าแรกปกติที่ว่าเราเบิกหน้าเราก็ จะเบิกเนี่ยประมาณนี้ไม่ให้น้ำยางไหลก่อน นี่ก็คือสมมุติว่าเบิกหน้ายางใหม่ แต่เพราะว่าเริ่มเช้าที่สอง เราก็เริ่มจะเอาจริงแล้ว ก็คือเราจะขุดข้างหลังลงไป ข้างหลังลงไปแล้วก็ทำการซอยมา นี่ในลักษณะซอย เพราะว่าสิ้นสุดตรงนี้ก็ต้องขุดด้วยนะ มันจะได้ยึดน้ำยางจะได้ลงตรงนี้ ถึงการตัดก็มีหลายลักษณะ บางคนก็ใช้มือซ้าย จับข้างหน้า เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งจะเห็นหน้ายางดีไหม
ชีวิต ของคนตัดยางต้องลงตัดยางกลางคืนหน้าดำทำงานต้องลงหัวค่ำก็ทำงานต้องลงหัวค่ำหน้ามือตัวดำ
ใช้มือซ้ายจับข้างหน้า ลักษณะนี้ แล้วก็ ซอยมา แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนเหมือนผมก็ตัดมือเดียว
ไม่ทำก็อดตาย
จะใช้ลักษณะนี้ นิ้วชี้จะอยู่ที่
อยากดังทำไมถึงอยากดัง
หลังของมีด
ฉันอยากจะดังทำไมถึงอยากดัง
แล้วก็ตัดลงไป แล้วก็ทำการ
อยากจะดังทำไมถึงอยากดัง
กระตุกมือเหมือนกัน เหมือนกับสองมือ
อยากจะดัง ให้ทั่วฟ้าเมืองไทย
โอเค แล้วบางคน
ทำงานก็เพื่อครอบครัว
เขาก็ตัดอีกอย่างนะ คือเขาเรียกว่า
ต้องคอยเป็นรั้วและคอยป้องกัน
ตัดแบบ ตวัด คนที่ฝึกหัดใหม่ๆก็คือตัดแบบตวัดอย่างนี้
ชีวิตใจไปหวานหวานก็ชีวิตใจไปหวานหวานต้องคอยจัดสรร
นี่ ตัดแบบตวัดออกมา
กันในครอบครัว
ตัดแบบตวัดออกมาเรื่อยๆ เท่าๆกัน
อยากดังทำไมถึงอยากดัง
แต่มันจะทำให้ช้านะ แต่ว่าเพราะว่าเราคล่องขึ้นคล่องขึ้นมันจะเร็วขึ้น
ฉันอยากจะดังทำไมถึงอยากดัง ฉันอยากจะดังทำไม
ถึงที่สมาชิกถามว่า
ถึงอยากดัง ฉันอยากจะดัง
หน้ายางที่ว่ามันถึงเนื้อถึงกระดูกเนี่ย
ให้ทั่วฟ้าเมืองไทย
บางครั้งมันเป็นเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไม่ถึง
มีเมียก็มีหนึ่งคน
ปุ๋ยที่ว่าทำให้เนื้อเยื่อ
ไม่เคยสับสนในเรื่องกามา
ตัวนี้ มันขึ้นมาเร็วก็
โชคดีมีวาสนา
คือสูตรตัวกลาง สูตรตัวกลางมันจะเยอะเป็น
ก็โชคดีมีวาสนา
สักนิดหนึ่ง ก็เหมือน
ได้น้องสาวเคียงปลา
ใส่15 15 3 ตัวเนี่ยมันจะเร่งทั้ง
มาเป็นคู่ครอง
รากทั้งโคนทั้งใบตัวนี้ ก็คือถ้าเราเห็นหน้ายาง
อยากดังทำไมถึงอยากดัง
มันเริ่มเสีย หรือว่าเริ่มเข้าถึงเนื้อเยอะเราก็ใส่ 15 15 3ตัวสูตรเสมอสักครั้งหนึ่ง
ฉันอยากจะดังทำไม ถึงอยากดัง ฉันอยากจะดังทำไมถึงอยากดังฉันอยากจะดัง
แล้วถึงจะใส่สูตร น้ำยางธรรมดาอีก ต่อไป
ให้ทั่วฟ้าเมืองไทย
ถึงใน1 ปีเนี่ยใน 1ปี จะต้องใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณครั้งหรือ2ครั้งนะ
ครอบครัวก็มีสุขด
แต่ของผมใช้ปุ๋ยชีวภาพผมก็ใส่
ีที่กินดี
2-3 ครั้ง
ไม่เคยอดตาย
ใน 1ปี แต่
ชีวิตก็เรียบง่ายก็ชีว
บางปีที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่ได้ใส่
ตอยู่แบบง่ายๆอยู่แบบเมตตา
ถึงเนี่ย ลักษณะหน้ายางจะเป็น 45 องศาใน ลักษณะนี้
ในความพอเพียง
ถึงบางคนต้องการที่ว่าจะให้
อยากดังทำไม
บริเวณหน้าตรงเนี้ย
ถึงอยากดัง
มันห้อยกว่านี้นิดนะ
ฉันอยากจะดังทำไมถึงอยากดัง
เพราะบางคนตัดไปตัดไปหน้าเสมอเสมอเพราะอะไรเสมอเพราะนี่
ฉันอยากจะดังทำไมถึงอยากดัง
ลักษณะคือเวลาตั้งมีดเนี้ย
ฉันอยากจะดัง
ตั้งเยอะ ตั้งเยอะ
ให้ทั่วฟ้าเมืองไทย
แล้วถึงก็ ซอยมาซอยมาเบาๆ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 เนี่ยซอยมาเบาๆ แต่เนี่ยลักษณะนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน ข้างหลังนี้จะต่ำลงมาข้างหน้าจะยังอยู่เท่าเดิม กลายเป็นว่าอยู่ในลักษณะเสมอแล้ว เมื่อรู้ เขาเรียกว่าน้ำยางเริ่มถอยหลัง แต่วิธีแก้ก็คือ ตั้งข้างหลังเบาๆตั้งข้างหลังเบาๆแล้วก็ซอยมา
คนตัดยาง
พอว่าเข้าตรงกลางเนี้ย
ใช้ชีวิต
เราก็เริ่มจะให้หนาขึ้น
กลางคำกลาง
เราสามารถซ้ำที่เดิมได้นะเนี่ยลักษณะนี้
คอยหยิบยืน
แต่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ความ สุขครอบครั
ถึงในลักษณะเราต้องการให้หน้ายางเสมอเรียบอยู่ตลอด
ว นั่งตัดมีดกรีดยางและเนื้อ
ข้างมีดตรงนี้ เราจะต้องให้เรียบกับ
ภัยรอบตัว
บริเวณ เยื่อข้างใน
ก็ต้องทำเพราะจำ
เยื่อ เขาเรียกว่าข้างต้นข้างในเนี่ยลักษณะ
ยืนตัดยาง
คืออยู่อย่างนี้ แล้วก็ซอยมา
แล้วคิดชีวิตคน นี่ไม่พ้น
นี่
ความทุกข์สุขหาไหน
ตรงนี้มันจะเสมอทุกวันทุกวันทุกวัน
ต้องทำงานตัดยา
ถึง เห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม
งอยู่เรื่อยไป
กรณ
ขอวอนให้
ีที่ว่า เราไม่มีลวดหรือว่าหน้าต่ำเนี่ย
รัฐบา ลช่วยราคา
บางครั้ง เราจะตัดเนี่ยมีดมันจะชนพื้นดินเนี่ย
ลูกน้อย
ชนพื้นดินตรงนี้
คอยพ่ออยู่ที่บ้าน
มีดมันจะชนพื้นดินมันจะยาวตัดไม่ได้ ทีนี้เราก็สามารถ
พอทำงานส่งลูกเรียนเปลี่ยนศึกษา
ใช้ในลักษณะนี้ได้ นี่
ให้ลูกน้อยได้เรียน
เดี๋ยวดูหน้าจอนิดนึง โอเคเห็น
ปริญ
ใช้ในลักษณะดึงขึ้นบนโดยการจับมีดลักษณะนี้
เป็นหน้าตาของครอบครั
เล็งให้ตรง แล้วก็ดึงมันขึ้นมา
วก็สู้ทน
นี่เห็นไหม
โอ้
แล้วก็ตอกได้เหมือนกัน
ย มันยากจน
ถึงมีอยู่ว่าสมมติว่าเราตั้งพื้นจอกมันแข็ง
ช่วยทุกคน ไปสัก
จอกมันแข็งตรงนี้ เราก็หากิ่งยาง
รัฐบาล
ในลักษณะนี้
ช่วยผมที
หักเลย หักกับหัวเก่า
ให้ขายขี
เขาบอกว่าอย่าหักดับพระกับเก่าแต่นี่ไม่เป็นไรกิ่งยาง
โลร้อย
ถึงเนี้ยเราก็
ยืนทัดยาง
วัดเลยจอกว่าอยู่ขนาดไหน
แล้ว ชีวิต
เราก็จำไว้ก่อนตรงนี้ แล้วก็ข้างนี้
นี่ไม่พ้น
ถึงเราก็เอาออกมา
ความทุกข์สุขหาไหน
เลื่อนเข้าไปนิดนึง
ต้องทำงาน
เราก็ใช้มีดตัดยางตอกลงไป
จะจางอยู่เรื่อยไป
ถึงตรงนี้ก็เหมือนกัน
ขอวอนให้รัฐบา นคือราคา
นี่เราก็ตอกลักษณะนี้
ลูกน้อย
เราก็ตั้งจอกลงไป
คอยพ่ออยู่ที่บ้าน
นี่ เห็นไหม จับชึกจ้ะ ถึงถ้าว่าเรากลัวว่าน้ำยาง
พ่อทำงา นส่งลูกเรียนเตรียมศึกษา
จะหก น้ำยางจะไม่ลงจอก เราก็ใช
ให้ลูก้น้อยได้เรียน
ก้านของใบตัวนี้ เอามาตัดให้มันเป็นมีด
อาตา
ได้ให้มัน
ก็ครอบครัวก็สู้ทน
เลี่ยม ตัวนี้แล้วก็เราหา ใบยาง
โอ้ย
ตัวนี้มา
ยากจน
แล้วก็ทำการ พับสักสองครั้งก็ได้เพื่อให้มันแข็ง
ช่วยหลุดพ้น ไปสักที
แล้วก็เรามาทาบเนี่ย เขาเรียกว่าลิ้นเสริม
รัฐบาล
ตัวนี้คนตัดยางที่ชำนาญแล้วก็จะใช้กันบ่อย
ช่วยผม ให้ปีนี
เพราะว่าเราจะหาอื่นมาแทนไม่ได้เนี่ย
้ ปลดหนี้ก็พอ
ลักษณะนี้ยางก็สามารถลงได้
ตา คนตัดยาง
ถึงถ้าว่าเราตัดยางแก่หรือว่า ยางที่ว่าขนตก เขาเรียกว่าขนตกชุม ต้องให้หน้ามันห้อยเกิน45 องศานะ ในลักษณะนี้เลย ในลักษณะจากเริ่มต้นนี้มาตรงนี้ มันจะทำให้หน้าแห้งเร็ว
คนนี้นั้นมีแต่ให้
เมื่อว่าฝนตกเนี่ย ฝนตกแล้วก็ มันจะสะเด็ดน้ำเร็ว
เจ้าใจ
ถึง สมมุติว่าหน้ายางเราอยู่อย่างนี้แล้ว
ให้
ถึงเราทำอย่างไรให้มันห้อยอยู่
น้องขออะไร
ห้อยลงเรื่อยๆเราก็ตัด
พี่นั้น
ข้างหลังน้อยๆแล้วก็เราซอยมาเยอะๆ
ให้ ทุก พี่ขอครั้งนี้ ขอเพียงครั้งเดียว
นี่ เห็นไหมมันจะห้อยลงมาเพื่อห้อยลงมาเรื่อย
ขอเพียงหนึ่งครั้ง
นี่ ถึง ไม่ว่ายาง600ยาง 235
เดียวเดียว
หรือว่ายางยี่ห้ออะไรก็ตัดเหมือนกัน
ขอเพียงครั้งเดียว
หน้าแข็ง หรือหน้านวลอะไรก็ตัดเหมือนกัน
ถึงเสียว
ไม่จำเป็นว่ายางยี่ห้อนี้ตัดอย่างไร
จะ ต้องท
ยางยี่ห้อนั้นตัดอย่างไร ตัดเหมือนกันทุกยี่ห้อ
น้องถามพี่
แล้วแต่ว่ายางจะออกดีไม่ดีเท่านั้นเอง
ไม่มากมา
ถึงหลายคน
ยน้องจัดให้
ผมอธิบายแล้วเขาก็ยังสงสัยอยู่ ว่าขี้ไม้ ที่ใส่ไปเนี่ย
มากมายไหม
ใส่ไปทำไมอ่ะ เพราะว่า
น้องจัด
เขามาตรวจสอบอะไรขี้ยางของไทยถูกกระปรกเยอะไม่ได้มาตรฐาน ผมก็บอกแล้วว่าร้านขวางบ้านผมมันซื้อ
พี่นี้แฟนใจ
ถึงทีนี้ผมก็จำเป็นต้องใส่ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะใส่แต่ร้านเขาให้ใส่
น้องไม่ว่าอะไร หัวใจพี่มีแต่
ใส่ทีนี้เราก็ต้องทำอย่างนี้แต่ถ้าว่าไม่ใส่ไปเขาก็ไม่ซื้อ
เออ
และทีนี้ผมพาไปขายไหนอีกอะ
คือว่า
นี่แหละคือปัญหา
พี่นี้อยากมีเมียน้อย
ทุกคนที่ว่าเข้ามาชมคลิปก็ต้องเข้าใจปัญหาของแต่ละคน
พี่คอยมาตั้งนานแล้ว
เพราะว่าแต่ละคนก็ปัญหาไม่เหมือนกัน
สุด
บางคนก็ปัญหานู้นปัญหานี้เยอะแยะ
ยอดไปเลยน้องแก้ว
ถึง
นึกแล้วว่าเธอใจด
มีอยู่คนหนึ่ง ผมีก็ไม่เอ่ยนามนะ
ดีดี
ไม่ได้ติไม่ได้อะไรก็คือถือว่าชม แต่ว่านั่นในคำถามก็บอกว่า
พี่นี้เป็นแฟนใจ
แล้วมีดที่ผมใช้มันคมไหม
พี่น้องไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าคุณน้องหรือคุณพี่คุณป้าคุณอาคุณตาคุณยาย
ใจ พี่มีแต่เธอพี่นี้อยากมีเมียน้อย
ก็ดูสิครับ หน้ายางมีด ต้นนี้หน้ายางแข็งนะ
พี่คอยมาตั้งนานแล้ว
ไอ้โถนตัวนี้ แล้วก็นี่ก็แข็งด้วย
สุดยอดไปเลยน้องแก้ว
แต่คุณเห็นไหมอะ เห็นไหม
นึกแล้วว่าเธอใจด
ผมตัดมือเดียวนี่ คุณจะเอาไว้บางขนาดไหนอะ
ี ดี
นี่บางขนาดนี้
แต่เธอ กวักบอกมาว่า เธอบอกให้มึงไปตาย
บางขนาดว่า เหมือนกับ กบ เหลาดินสอเลย หรือว่า
ไอ้ชิบหายมึงก็มากไป
คุณต้องการว่าเช้านี้ ยางไม่ออก คุณจะเอาไว้หนา คุณก็อัดไปเลย
ถึงบอกรักกูหมดใจ
รอย นี่ ถ้ามีดไม่คมจริงทำไม่ได้นะ
แต่นอกกายตายลูกมึ
นี่แหละที่ผมบอก
ง
แต่ละคนแต่ละปัญหาไม่เหมือนกัน
ระวังไว้ดี
ถึง
มนุษย์
คลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอได้ ให้ไม่ได้ เยอะแยะ
พอดีก็เป็นหวัดด้วย ตอน แรงๆนี้เป็นหวัดก็ทรมาน
ความจริงสุดรอบตัว
เป็น น้ำมูกคัดจมูก
นั่งกรี
น้ำมูกไหลแล้วก็พอดี มาถางสวนด้วย
ดยางและเนื้อตัว
อากาศแรงๆเป็นฝุ่น เสียงไม่ค่อยดีวันนี้
ไอ้รอบตัวก็ต้องทำ
ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ นั่นไงใต้ YouTube ใต้ข้อความได้เลย
ำคน
หรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจของ ภานุวัฒน์
ความสุขแค่ ไหน
รักกรอน เพชรชู
ต้องทำงา
นั่นคือแฟนเพจ
นตัดยา
หรือว่าเข้าไปที่เฟซบุ๊กผมก็ได้
งเรื่อยไป
เฟซบุ๊กผมก็คือภานุวัฒน์เพชรชูเลย
ขอวอนให้ รัฐบา
30
ลช่วยราคา
ผ่านขนมา
ล
<laughs> ตั้งชื่อไว้
ูกน้อย
ก็สามารถเข้าไปได้ที่ภานุวัฒน์เพชรชู
คอยพอ
ค้นหาใน เฟซบุ๊ก ก็จะเจอ
พอทำงานส่งลูกเรียนเปลี่ยนเสื้อผ้า
เป็นภาษาไทย นั่นเอง ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง ไม่ต้องหลอกลวงกัน
ให้ลูกน้อย
ไม่ต้องใช้นามแฝง
ได้เรียนจบ
แต่ว่านามแฝงที่ใช้
ปริญญา
ก็คือใช้เพื่อเขาเรียกว่า เพื่อความบันเทิงก็คือหนุ่มทองแดงแรงไรให้เตือนเชื่อนได้ทั้งวัน
ของ
ทำได้ทุกอย่างนี่
โอ้ ย
<coughs>
มันยากจน
ก็อย่าลืมนะครับ
ช่วยหลุดพ้น
อีกนิดนึงก็คือ
ไปส
ไอ้ที่ผัมบอกว่าจะแจกมีด
ก
ก็คืออย่าลืมนะครับที่จะเข้ามากด Subscribe กันสมาชิกที่เข้ามาดูหรือว่า หลายๆคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้หรือคลิป อื่นๆ ก็กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเพราะว่า ครบตามกติกาผมก็จะ
หนีไม่พ้น
จับแจกไปเลย
ความทุกข์สุด่หา
ว่าแต ใครจะได้เท่านั้นเอง
ไหน ต้องทำงานเก็บยางอยู่เรื่อยไป
แล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ
ขอวอนให้
รอบหน้า ผมจะมา
รัฐบาลช่วยราคา
ทำให้ดูอีก วันนี้ก็
น้
ขออนุญาต
คอยพออยู่
ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
พอทำงานส่งลูกเรียนเพียนศึกษา
แล้วก็สับตะไคร้ สับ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  อย่าลืมสับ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 ตะไคร้ สับไปเลยสับสับสับ สับตะไคร้สับสับโอเค สับแล้ว